พฤติการก็คือ นั่นน่ะ
คนไหนพี่ คนนี้นะขวามือนะเสื้อดำ
ใช่ คือหยิบทองเข้ามาแล้วก็จะเอาเก็บ
ก็คือคนนี้เป็นลูกจ้างถูกไหมแต่อยู่ด้านนอก
ใช่ คอยเป็น
อ๋อ
คนดูแลลูกค้า
แล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่เห็นไหมพฤติการนะ
ตอนนี้
เก็บไว้แล้วก็ซ่อน
ก็คือลักษณะกลุ่มแล้วก็ยัดเข้าไปใช่ไหมพี่ ประมาณกี่บาทพี่
เส้นนี้2 บาท
เส้น2 บาท
ที่รู้ว่าเส้นละ2 บาทเพราะว่าทองเนี่ยเขาจะเก็บเป็นถาด
อ๋อ
คือถาดเนี้ย เป็นถาดที่เก็บและโชว์ทอง น้ำหนัก2 บาท
ครับ พฤติกรรมนี้ทำทุกวันไหมพี่
ไม่ทุกวัน
ก็คือเป็นคนเชียร์ ช่วงจังหวะไหนที่เขา จะใส่เข้าไปช่วงเก็บหรือว่าช่วงกำลังเชียร์
ช่วงที่กำลังเคลียร์แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะโอกาสที่เก็บได้
นี่จากอะไรสักอย่าง
แล้วย้อนดูครับทาง20
ช่วงนี้เขาจะเอาทอง ไว้
อ๋อแต่กำลังใส่เข้าไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนียนกันนะ
เห็นนะเนียนนะ
เนียนนะ
เนี่ยก็ได้อยู่ฝีมือ
ฝีมือนะว่า
ฝีมือเลย คือเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่พี่
ซึ่งที่เขารับเองเนี่ย4 ถึง 50 บาท
ครับผม
แต่เราก็ยังไม่ได้เช็คบัญชี
อันนี้แหละกำลังใส่ใช่ไหมพี่นั่นแหละใส่ไปแล้ว
นั่นแหละ ยัดเข้าไป
จับนะ หมายจับนะ
เรารู้ตัวอยู่ว่าเราทำอะไร
เราทำอะไรเรารู้อยู่กับใจนะ
ว่า
จับจากศาลลักทรัพย์นายจ้าง นะ
ได้ยินไหม
เอาง่ายๆเลย
เอาไปกี่เส้นแล้ว
เอาทองเหลือกี่เส้นเอามาคืน ทองเหลือกี่เส้นเอามาคืนไม่งั้นคนอื่นเขาจะเดือดร้อนหมด นะเอาทองไปขายอะไรยังไงเนี่ยรู้หมดแล้ว
หรือแบบจะเก็บ
ใช่ค่ะจะเก็บ
มันเป็นแผงแล้วก็ยัดเข้าไปในชายเสื้อ
แล้วเสร็จแล้วเราเอาไปที่ไหนต่อ แล้วก็รูดเก็บไว้อย่างเงี้ยทั้งวันเลยไหม
ไม่แล้วก็ไปใส่กระเป๋า
เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่กระเป๋า
ทีละบาท2 บาทอย่างนี้เหรอแล้วแต่จังหวะ
สูงสุดเคยเอาเส้นหนักกี่บาท
3 บาท
3 บาท
ไม่มีทองหมดแล้ว
อ๋อครับแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
จะบังกล้องอยู่นะ
แล้วก็ดึงใช่ไหม
ตอนช่วงจังหวะเรากำลังจะไปเก็บทองถูกไหม
แล้วเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวปกติอันนี้คือแบบเอาทองมาให้ลูกค้าเลือกใช่ไหม เราใส่เสื้อ
จะหนีใช่ไหม
กำลังวางแผนจะหนี
กำลังวางแผนจะหนี
จับได้
จับได้ ที่ห้องพัก
ที่บ้านห้องพัก
ในคดีนี้นะครับคือเราได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านทอง ว่า มีลูกจ้างเนี่ย ได้แอบขโมยเอาทองไป เมื่อเราได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเราก็สืบทราบตัวบุคคล แล้วก็ ให้เจ้าของร้านยืนยัน เราก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจากร้านทองทั้งสองร้านเนี่ย นะครับแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับ แล้วเราก็จับกุมตัว
อืม
นะครับแต่ส่วนของกลางเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ย ได้ขายไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ส่วนเงินที่ให้มาเข้าบัญชีเนี่ยก็มีการถ่ายโอนบัญชีไปอีกบัญชีหนึ่ง ได้มาเงินจากการขายทองเนี่ยเข้าบัญชีธนาคาร
อืม
ไทยพาณิชย์
ครับ
พอเข้าไทยพาณิชย์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะโอนเข้ากสิกร
เข้าบัญชี
เพื่อที่จะไปเล่นการพนัน
คือเป็นเข้าบัญชีใครครับ
เนื่องจาก ไปเข้าบัญชีเล่นการพนันออนไลน์
อ๋อ
ซึ่งจากการสอบถามผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเขา ติดการพนันออนไลน์
อืม
เขาก็เลย เมื่อติดการพนันออนไลน์หนักๆแล้วเนี่ย ก็ไปยืมเงินจากที่อื่นหรือหนี้นอกระบบมา
ครับ
เมื่อเข้าตาจนเนี่ยก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
อืม
ก็มาขโมย
พฤติ มาพฤติกรรมเขาลักษณะแบบไหนครับที่ร้านทอง
น้อง ผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลลูกค้าอยู่ทางด้านนอกช่วยเจ้าของร้าน
ครับ อืม
นะครับ โดยพฤติการดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ครับ
เขาจะมีหน้าที่ดูแลถาดทองสำหรับลูกค้าคนนี้มาเลือก
ครับ
เขาก็จะเป็นคนที่ช่วยลูกค้าในการเลือกทอง พอเลือกได้แล้วในจังหวะที่นำทองมาเก็บเพื่อที่จะเข้าห่วง เขาก็มีโอกาสที่จะ เก็บเอาไว้ ดูจาก พฤติการแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ในมือแล้วก็ ยัดเข้าไปใน
เสื้อ
เสื้อชายเสื้อ ซึ่งเป็นเสื้อใช่
ก็คือใส่เสื้อแขนยาว แล้ววันหนึ่งนี่ประมาณกี่บาทครับลักษณะที่ขโมยทอง
จากการสอบถามแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยทุกวันแล้วแต่วันไหนที่สบโอกาสหรือว่าเงินหมด
อ๋อ ครับ แล้วใช้ระยะเวลากี่วันถึงประมาณสัก40-50 บาทอะ
ก็ทำมาหลายเดือน
ทำมาหลายเดือน
ใช่ทำมาหลายเดือนจากการสอบถามเขานะทำมาหลายเดือน
ก็คือทางร้านทองก็การันตีว่าประมาณ40กว่าบาท
ใช่ใช่ก็เราก็ได้เอาข้อมูลทางการเงิน ตรงนี้ให้ทางร้านทองกลับไปตรวจเช็คดูตามที่เรา
อื ม
ได้บอกเขา ว่าเขาได้เงินมาแล้วเนี่ยเขาไปขายแล้วก็เข้าตู้ ให้เขากลับไปเช็ค
อย่างที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังยัดใส่เข้าไปในชายเสื้อเนี่ย
ว่ามันตรงไหม
ก็จะเป็นบาทสองบาทแบบนี้ถูกไหม
ก็จะเป็นบาท2 บาทแล้วแต่วันนั้นเนี่ยน้องเขาได้ดูแลทองถาดไหน
อ๋อครับ
เพราะในร้านทองเนี่ยเขาก็จะเก็บใส่ถาด
ครับ
ที่ใช้สำหรับโชว์ทองเนี่ย
ครับ
ถาดนี้2 บาทถาดนี้1 บาทถาดนี้50
ครับ
สตางค์ ตามที่เราเคยเห็นกันนะ
อืมครับครับก็คือแล้วแต่จังหวะโอกาส
แล้วแต่จังหวะ
ก็คือเอาไปเล่นการพนันสล็อตถูกไหม
ใช่ใช่ก็ไปเล่นกับพนันสล็อต
และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนใช้เวลากี่วันครับ
ก็วันเดียว
วันเดียววันเดียว
วันเดียวเพราะว่ามีพยานหลักฐานพร้อมอยู่แล้ว
อืม ก็คือเราไปควบคุมได้ที่บ้านพักเลย
ใช่หลังจากออกหมายจับแล้วเนี่ยเราก็ตามไปจับตัว
ก็คือทางร้านทองมาแจ้งวันหนึ่ง
ใช่ใช่วันหนึ่ง
เราก็รีบทำการสืบสวน
ก็ใช่ครับรีบรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยืนยันตัวบุคคลเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
อืม ก็สามารถ ควบคุมตัวได้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขโมยไปแล้ว ขายแล้วเอาเงินไปไหน
ไปเล่นสล็อต
ไปเล่นสล็อตก่อนที่จะเอาไปเล่นสล็อตเนี่ย เงินสดที่ได้มาจากการขายทองเนี่ย เราเอาไปเข้าบัญชีไหน
ไทยพาณิชย์ค่ะ
เอาไปเข้าไทยพาณิชย์นะ
แล้วเราทำไมถึงเราถึงก่อเหตุ
ติดสล็อต
เราติดสล็อตเหรอเราทำทุกวันไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ทุกวัน แล้วทางร้านดีกับเราไหมตอนที่เราเป็นพนักงานกับเขา
ดีมาก
วันวันหนึ่งเราเอาไปทั้งหมดเท่าไหร่
บางทีก็บาทสองบาทแล้วแต่ว่าจังหวะ ว่าเราได้ขายกับลูกค้าคนไหนบางทีเพราะว่ามีพนักงานหลายคนก็ช่วยกันขาย
อ๋อ ช่วยกันขายแต่เราก็บางทีมีจังหวะหนึ่งบาทหนึ่งสองบาทเราก็หยิบใส่ไป
ใช่
รวมๆเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
เป็นล้านอยู่
เป็นล้านเลยใช่ไหมแล้วทองอ่ะถ้าเราตีเป็นทองประมาณเท่าไหร่
40-50 บาท
50 บาทแล้วเราไปขายที่ไหนพี่หลังจากที่เราได้มาเนี่ย
สาขาสองค่ะ
อ๋อก็คือเป็นห้างทองที่เราทำงานด้วยแต่เป็นสาขาสอง อ่ะแล้วเราไปขายเนี่ยเราไปขายเองหรือว่าให้ใครไปขาย
ให้วินมอไซค์ไปค่ะ
ให้วินมอเตอร์ไซค์ไปขายวินมอเตอร์ไซค์รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะเขาใช่เพราะว่าหนูบอกเขาว่าเป็นของญาติฝากขายเขาก็ไม่ได้
ไม่รู้ อ๋อเราไปขายกี่ร้านทั้งหมด
ร้านเดียว
ร้านเดียวเลยเหรอ40 กว่าบาทเนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่มีร้านอื่นเลยเหรอ
ไม่มีเลย
แล้วเราเอาทองที่ได้มาไปให้คนอื่นบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะขายอย่างเดียวเลย
แล้วหลังจากเราจะได้เงินมาแล้วเราทำไงต่อเงินอะ
ก็เอาใส่เข้าบัญชี
เข้าบัญชีใคร
บัญชีหนูเอง
เอาไปทำเพื่ออะไร
เพื่อไปเล่นสล็อต
อ๋อก็คือโอนไปเล่นสล็อตอีกรอบหนึ่งวัน
ใช่เล่นสล็อตด้วยแล้วก็ใช้หนี้นอกระบบด้วยแล้วก็
วันวันหนึ่งเท่าไหร่เล่น
วันหนึ่งเล่น ถ้าจริงๆหลักอะวันหนึ่งอะหนูเล่นหมื่นสองหมื่นแต่ คือส่วนใหญ่คือหนูต้องจ่ายหนี้นอกระบบทุกวัน
เรากู้มาเยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะก็คือหนูต้องจ่าย
ประมาณเราส่งเดือนเท่าไหร่หรือไอ้วันเท่าไหร่
เป็นรายวันก็
วันเท่าไหร่
เป็นหมื่นอยู่ค่ะ
อ๋อเป็นหมื่นเลยเหรอ
หลายเจ้าใช่บางเจ้าก็ ดอก จ่ายแต่ดอกอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ละดอก
บางเจ้าก็สั่งราย7 วัน 5 วัน
ก็คือเราก็ไม่มีรายได้เราก็ต้องทำแบบนี้ถูกไหม แล้วเงินที่เหลือเราไปกินไปใช้ไหม
ก็มีส่วนบ้าง
มีส่วนบ้างแต่ส่วนมากก็จะไปเล่นการพนันมากกว่า
เล่นการพนันกับใช้หนี้เขาจ่ายดอก
ใช้หนี้ แล้วพวกยาเสพติดเราเล่นไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เราอยากฝากขอโทษเจ้าของร้านทองไงบ้าง
อยาก
เขาดีไหมเจ้าของร้านทองเขาเลี้ยงดูดีไหม
ดีมาก
แต่เราก็ทำใช่ไหม เราอยากฝากบอกอะไรกับ
หนูอย
เพื่อนๆ เจ้าของร้านทองมั่ง
ากขอโทษ หนูทำผิดอย่างร้ายแรง
แล้วเรามีลูกไหมเนี่ย ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ปี 7 ขวบ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ แล้วตอนนั้นที่เราทำเราคิดจะ บอกเจ้าของร้านทองไหม
มัน คือหนู ถามว่าหนูว่าไม่อยากทำแต่มันด้วยการที่เราเป็นหนี้แล้วเราติด มันเลยทำแบบอารมณ์ชั่ววูบที่แบบ จะหาเงินจากตรงไหนไปจ่ายหนี้นอกระบบ
ก็คือเป็นหนี้นอกระบบด้วยเพื่อที่จะมาหมุนแล้วก็มาปั่นสล็อตเล่นด้วย โอเคครับ